ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มี เป็นบทความนะฮะ ก็ อย่างที่ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่านะฮะผมก็มักจะเอาบทความจาก หนังสือพิมพ์ต่างๆ หรือบทความจากเว็บไซต์ต่างๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเป็นบทความมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับเขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี่แหละ แต่ว่าวันนี้คนที่มาพูดและ ให้ความคิดเห็นเนี่ยคือผู้ว่าแบงค์ชาติเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฟังแล้วก็ จะเรียกว่าก็คงจะต้องเชื่อเขานะเพราะว่าผู้ว่าแบงค์ชาติพูดข้อมูลมันก็ควรจะต้องถูกต้องและต้อง น่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้ใครที่ดูคลิปนี้ของผมเนี่ยจะเห็นที่หน้าปกบอกว่า เมืองไทยนะฮะ คนจนเนี่ยลดลงนะ แต่ว่าคนเกือบจนเนี่ยเพิ่มขึ้น นะคือเขาเรียกว่าตัวเลขนะ ตัวเลขภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าpoverty line นะ poverty line ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อย จะคุ้นเคยเท่าไหร่นะ <laughs> ก็พยายามจะ ออกเสียงให้ถูกนะน่าจะเสียงออกเสียงถูกแล้วนะ poverty line ก็คือว่าเส้นความยากจนเนี่ยเขาบอกว่า เส้นความยากจนเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์เขาอะนะคือสภาพัฒน์เนี่ยเขาทำไว้นะคือคนจนเนี่ยมันลดลง นะครับแต่ว่าคนเกือบจนเนี่ยมันเยอะ ก็เลยงงว่าคนจนลดลงเพราะว่าคนจนอดตายไปหรือเปล่า <laughs> ที่ไม่แน่ใจนะแต่คือนึกภาพดูนะคนจนนี่ก็คืออยู่ข้างล่างสุดใช่ป่ะครับ คนเกือบจนก็คือมันเกือบจนก็อยู่มันก็อยู่เหนือคนจน นะแล้วก็คนปานกลาง นะฐานะปานกลางแล้วก็คนเกือบรวยแล้วก็คนรวยนะมันก็อาจจะมี5ระดับนี่คือผมคิดของผมเองนะตอนนี้คือคนจนเนี่ยมันลดลงนะแต่ว่าคนเกือบจนเนี่ยมันเยอะขึ้น นะ ทีนี้เขาผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยเขาบอกว่าคนเกือบจนเนี่ยมันเยอะขึ้นเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีอะไรมันกระทบนิดนึงเนี่ยมันไปเลยนะคนเกือบจนเนี่ยผมเปรียบเสมือน คนที่มีหนี้บัตรเครดิตเยอะๆแล้วหมุนขั้นต่ำเรื่อยๆอันนั้นแหละคนเกือบจน <laughs> คือน่ากลัวมีความน่ากลัวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าไม่รู้สึกตัวว่านั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวผมเคยเป็นนะผมเคยเป็นตอนเมื่อประมาณเกือบ20ปีที่แล้ว ที่ผมมีหนี้เยอะมากเลยแต่ผมก็หมุนได้ของผมทุกเดือนหมุนไปเรื่อยๆบางคืนมานอนคิดว่าเฮ้ย ถ้ากูหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วมีเดือนไหนกูสะดุดขึ้นมารถเสียอย่างเงี้ย รถเสียซ่อมที 4-5 หมื่น หรือไม่สบายอย่างเงี้ยหรือมีอุบัติเหตุอะไรก็ต้องที่ต้องใช้เงินสัก 4-5 หมื่นซึ่ง เราไม่มีแล้วไงเพราะว่าบัตรเครดิตเรามันเต็มหมดแล้วเนี่ยแล้วหมุนทุกเดือนเนี่ยพอมานั่งคิดนอนคิดนอนไม่หลับเลยนะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตเราแขวนอยู่บนเส้นด้ายมากเลยแล้วมันเป็นอะไรที่ คือห้ามพลาดอะนะคุณพลาดแล้ว คุณตายเลยนะเหมือนคุณ เดินอยู่บนลวดสลิงเนี่ยนะฮะที่แบบ ระหว่างต้นไม้กับต้นไม้แล้วก็คุณต้องเดินผ่านลวดสลิง ข้างล่างเป็นน้ำเงี้ย คุณพลาดนี่คุณตกทันทีเลยเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงมากนะคนเกือบจนเนี่ยคือ ภูมิต้านทานหรือความต้านทานค่อนข้างต่ำคือคุณมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นอย่างเนี้ยโควิดมาเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพอโควิดมาเนี่ยเรียบร้อยไปหลายคนเลยนะเพราะว่าคนเกือบจนเนี่ยคือ เดี้ยงเลยนะครับหรือว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ จากประสบการณ์โควิดนี่เลยนะที่มีคนไลน์หรือว่าโทรเข้ามาคุยกับผมเนี่ย คนที่มีรายได้เยอะๆเนี่ย ก็มีความเสี่ยงนะคนที่มีรายได้เยอะๆไม่ได้แปลว่าเขาดีกว่าพวกคุณนะคือพูดง่ายคือถ้าสมมุติว่าคุณเงินเดือนแค่ 50,000 แต่คุณมีภาระหนี้แค่สัก 20,000 คุณเหลือกินเหลือใช้เดือนละ 30,000 อาจจะเก็บไว้สัก 10,000 นะรายได้ 50,000 เป็นหนี้อยู่แค่ 20,000 นะเก็บเงินอีกสัก 10,000 นะครับแล้วก็กินใช้สัก 20,000 อันนี้คุณสบายๆนะ แต่หลายๆคนที่เงินเดือนเป็นแสนหรือว่าแสนอัพหรือ 200,000 เนี่ย แต่ว่าภาระหนี้เขาก็สูงตามรายได้เขานะ คนพวกนี้พอถึงเวลาที่มีอุบัติเหตุทางการเงินหรืออุบัติเหตุด้านการงานเนี่ยคือจบเลยนะ ยกตัวอย่างนะครับ พนักงาน สายการบินไม่ว่าจะเป็น กัปตันเครื่องบิน แอร์โฮสเตสสจวตนะฮะเดี้ยงกันเป็นแถบๆนะเงินเดือนเป็นแสนเงินเดือน 200,000 ผ่อนบ้านเดือนละ 70,000 ผ่อนรถเดือนละ 30,000 เนี่ยเท่าไหร่ละแสนกว่าบาทแล้ว นะแล้วไลฟ์สไตล์คนพวกนี้ผมบอกเลยว่าบัตรเครดิตแม่งเต็มเกือบหมด จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจากเงินเดือน 200,000 นะครับ ไม่มีไฟบินไม่มีอะไรเงินเดือนเหลือ 4-5 หมื่นจบเลยนะเพราะว่าติดลบทันทีอันนี้ต่อให้เป็นคนมีรายได้เยอะก็ เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับ หรือว่า บางคนทำงานอยู่โรงแรมเนี่ยไม่มีรายได้เลยเพราะโรงแรมปิดมา 6-7 เดือนเงี้ยนะอะไรโรงแรมก็ให้แค่ 25% หรือ 30% หรือบางโรงแรมบอกว่าไปเอานู่นเลย ไปเอาเบี้ยของไอ้ประกันสังคมอ่ะ อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะต่อให้คุณมี รายได้เยอะยังไงก็ตามแต่ว่าคุณก็ยังสร้างหนี้มีภาระหนี้ให้มัน สูงตามรายได้อันนี้มันก็มีความเสี่ยงนะครับเอาเป็นว่า มาดูข้อมูลกันดีกว่านะฮะข้อมูลวันนี้นะครับเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าแนะให้ใช้โอกาสช่วงนี้นะฮะ reset หนี้ครัวเรือน เร่งการลงทุนรับมือโลกใหม่นะ reset หนี้ครัวเรือนหมายความว่าชักดาบนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน เขาว่าต้อง reset ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะแล้วก็การลงทุนเอกชนต่ำ หลังตัวเลขไม่ขยับจากปี 40 เผยนะฮะคนจน ลดลงนะคือมีจำนวนน้อยน้อยลง แต่คนจน อะไรเนี่ยคนจนเกือบจ่อเพิ่มขึ้น นี่ผมว่าเขาผิดนะเขียนว่าคนเกือบจนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะนะเขาเขียนผิด <laughs> เขาเขียนผิดต้องบอกผมอ่านตามเขานะคือพูดง่ายคนจนเนี่ยมันลดลงแต่คนเกือบจนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะฮะเขาบอกว่าคนเกือบจนเนี่ยนะฮะหากเจอ เรื่องช็อกขึ้นมาโดนกระทบหนักๆเนี่ยนะเรียบร้อยเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าธุรกิจเมืองไทยเนี่ยควรจะเร่งปรับตัวรับโลกใหม่หลังโควิดโลกใหม่นี่คือโลกนะลอลิงไม่ใช่รอเรือนะคือโลกแห่งธุรกิจนะ นวัตกรรมหรืออะไรก็ เขาเรียกว่า business model ใหม่ๆนะไม่ใช่แบบเดิมๆนะครับ คุณเศรษฐพุทธนะฮะเศรษฐพุทธนะผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนกับประเทศไทยเนี่ยมีมานานแล้วนะ ก่อนที่จะมีปัญหาโควิดด้วยซ้ำมีปัญหามาแล้วมีมานานแล้ว ส่วนหนึ่งนะมาจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในอดีต นะ ที่ก่อให้เกิดการกู้เงินคือรัฐบาลในอดีตไม่แน่ใจอดีตนี่คืออดีต เมื่อไหร่ อดีตยุคคสช.ก่อนคสช.หรือย้อนไปกี่ปีไม่รู้นะแต่เขาบอกว่ารัฐบาลในอดีตเนี่ย เร่งเขาเรียกว่ากระตุ้นให้คนไทยเนี่ยเป็นหนี้นะก็เลยส่งผลให้หนี้ครัวเรือนขยับขึ้นมาอยู่ที่ 84% นะจากช่วงก่อนโควิดนะอยู่ที่ 80% เท่านั้นเองนะแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมา 84% พอหลังโควิดปุ๊บขยับขึ้นนะน่าจะทะลุ 90% นะ โดยตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าคนเป็นหนี้คนเนี่ยเป็นหนี้เร็วขึ้นและเป็นหนี้นานขึ้น คืออายุเนี่ยประมาณ 20-30 เนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นหนี้แล้ว นะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าอันนี้ไม่ปกติคือคนอายุ 60-65 เนี่ย ยังไม่หมดหนี้นะ <laughs> ทั้งที่มันอยู่ในวัยปลดเกษียณแล้วเป็นวัยที่อยู่ต้องอยู่บ้านตัดต้นไม้ รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านแล้วนะครับแต่ว่ายังมีหนี้สะสมอยู่หลักแสนบาทนะครับนี่คือความน่ากลัวของ ประชาชนคนไทยนะเขาบอกว่าจึงมีความเปราะบางมากเลยนะถ้าเกิดโดนแรงกระทบนะครับ นอกจากนี้นะฮะเขาบอกว่าหากดูเส้นความยากจนเนี่ยนะฮะ poverty line เนี่ยนะฮะตามคำนิยามของสำนักงานสภาพัฒน์เนี่ย แม้ว่านะจะเห็นว่าการปรับตัวลดลงคือคนจนลดลงแต่หากขยับเส้นความจน ขึ้นมาเล็กน้อยจะพบว่ามีคนที่เกือบจนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนต้นนะ ดังนั้นเนี่ยหากคนกลุ่มนี้มีหนี้จำนวนเยอะและหากเจอภาวะช็อกเพียงเล็กน้อยจะค่อนข้างลำบาก นะครับแม้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะมีมาตรการออกมาตรการช่วยเหลือเนี่ยทั้งการแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาวนะเช่นบัตรเครดิต แปลงบัตรเครดิตเป็นผ่อนเงินกู้นะ48 เดือนดอกเบี้ย 12% นะนี่แปลงบัตรเครดิตนะหรือพักหนี้ให้หรือยืดหนี้ออกไปแต่ก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเลยนะโดยการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจะต้องเพิ่มรายได้ซึ่งมาจากการทำงานและการลงทุนของประเทศ นะครับ ก็ถูกของเขานะคือ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือพักหนี้โอเคแต่ว่าต้องมาดูกันต่อว่า มาดูกันเรื่องจริงว่าเฮ้ยโอเคเราพักหนี้คุณแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเราหมดพักหนี้แล้วเนี่ย คุณจะมีรายได้จากอะไร มาจ่ายหนี้และลดหนี้ยังไงคือปัญหาอยู่ที่รายได้แหละ นะ แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารายได้มันไม่เพิ่มโอกาสที่จะรอดน่าจะยากนะ ดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าหากดูการลงทุนของประเทศไทยเนี่ยจะพบว่าประเทศ เป็นประเทศเดียวที่ระดับการลงทุนภาคเอกชนและภาครัฐอยู่ในระดับต่ำกว่า ก่อนวิกฤตปี 40 โอ้แย่เลยซึ่งตอนนั้นระดับการลงทุนเฉลี่ยที่ 30-40% แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 10% เท่านั้นซึ่งนำมาสู่สารพัดปัญหาและรายได้คนค่อนข้างทรงตัว แม้ว่าจะมีคนกล่าวว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่โตเนี่ยนะฮะ จะให้ลงทุนอะไร มันไม่ควรจะลงทุนนะ ซึ่งดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าซึ่งเบื้องต้นน่ะต้องยอมรับว่า โลกเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยหลังโควิดเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม ประเทศไทยจึงต้องปรับตัวและหาสินค้าหรือเทรนด์ใหม่เพื่อรับสภาวะใหม่ๆที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าดร.เศรษฐพุฒิบอกว่า ก่อนวิกฤตปี 40 เนี่ย การลงทุน ของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลเนี่ย นะลงทุนเฉลี่ยประมาณ 30-40% นะแต่ผมไม่แน่ว่า 30-40% นี่คือ 30-40% ของอะไรนะของจากตัวเลขอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าเอาเป็นว่าก่อน 40 เนี่ยมันลงทุนกัน 30-40% แต่ตอนนี้ลงทุนแค่ 10% นะนี่ขนาดรัฐบาลลงทุนรถไฟฟ้า10 สายนะทั่วกรุงเทพ จึงถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะเพียงพอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกต้องมีเมกะโปรเจกต์อะไรใหม่ๆออกมานะ ทีนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยมันต้องมี new เขาเรียกว่าอะไรเทรนด์ใหม่ๆนะเพื่อรองรับธุรกิจใหม่ๆเช่นนะเขาบอกว่าเช่นนี้ เรื่องรถยนต์ทำรถไฟฟ้าไหมนะถ้าทำรถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งการทำรถไฟฟ้าเนี่ยจะก่อให้เกิดการลงทุนอย่าง มหาศาลและมีหลายๆอย่างตามมานะครับคือมันจะมีเขาเรียกว่าจะมีการสร้าง ศัพท์ใหม่ๆเรียกว่า ecosystem นะมันก็จะมี ธุรกิจเกี่ยวเนื่องค่อนข้างเยอะนะหรือว่าลงทุนด้านอิเล็กทรอนิกส์นะเขาบอกว่าซึ่งไทยเนี่ยค่อนข้างล้าหลังกว่าเวียดนามมากจริงของมันเนี่ย จึงต้องปรับตัวให้เข้าให้ทัน และนะเขาบอกว่า sector ท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่กับไทยมานาน นะจะเห็นว่าเหลือ capacity ค่อนข้างมากคือ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่ไทยนี่เด่นมากแต่ว่าเขาบอกว่ายังเหลือ capacity ค่อนข้างเยอะคือความ ศักยภาพมันยังเหลืออยู่เยอะนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าศักยภาพในที่นี้คืออะไรเนี่ยเขาพูดแค่นี้นะแล้วก็บอกว่ากว่านักท่องเที่ยวมันจะกลับมา40ล้านคนเนี่ยต้องใช้เวลานาน ดังนั้นเนี่ยไทยควรหันมาเน้นด้านคุณภาพ โดยให้นักท่องเที่ยวอยู่นานมากกว่า9วันคือสรุปคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่9วัน นะพักประเทศไทยอยู่9วันและใช้เงินเฉลี่ยต่อคนเฉลี่ยคนละ 5,000 บาทต่อคนต่อวัน นะเขาว่าซึ่งตรงนี้เราพยายามที่จะให้เขาอยู่นานขึ้นได้ไหมอยู่สัก12วันและจากใช้เงินแค่ 5,000 ใช้เงินไปสัก 8,000 ได้ไหมแต่ผมก็เลยบอกว่า จะไปขึ้นราคาห้องพักไปขึ้นราคามันก็เท่ากับคนไทยมันก็ เที่ยวของแพงขึ้นเนี่ยอย่างภูเก็ตสมุยเงี้ย คนเขาไม่ไปเพราะเขาบอกมันแพงถูกไหม เพราะว่ามันก็ไม่เน้นนักท่องเที่ยวฝรั่งอีกอยู่ดีอ่ะคนไทยก็ไม่ได้เที่ยวแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดจะเน้นนักท่องเที่ยวก็ว่ากันไปนะแต่สรุปก็คือว่า ถ้าจะเน้นการท่องเที่ยวคือ หาคุณภาพนักท่องเที่ยวที่มันใช้จ่ายเยอะขึ้นและพักนานขึ้น นะครับเขาบอกว่า ซึ่งหากประเทศไทยเนี่ยมองการไกลเนี่ยแล้วมองยาวเนี่ยช่วงจังหวะนี้เป็นภาวะดอกเบี้ยต่ำเอื้อให้เกิดการลงทุนแต่ที่ผ่านมาจะเห็นว่าบริษัทขนาดใหญ่มักจะออกไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าที่จะลงทุนในประเทศตัวเอง หากมองไปข้างหน้านะครับการเติบโตเศรษฐกิจจะเห็นเป็นบวก ได้นะและกลับมาในระดับเดียวกันก่อนที่โควิดจะเกิดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า น่าจะเป็นประมาณไตรมาส 3 ของปี 65 ก็คืออีกประมาณ 2 ปีเลยนะโห นะใครหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นเร็วไม่น่าจะเร็วนะอีกน่าจะประมาณ2ปีนะเขาบอกว่าโดยปีนี้น่าจะติดลบประมาณ 8% นะครับส่วนปี 64 จะกลับมาบวก 4% นะครับและก็จะกลับมาเท่าเดิมซึ่งใช้ระยะเวลานาน ก็ประมาณปลายปี 65 นะดังนั้นเราจะอยู่กับมันได้อย่างไรและหากกลับมาได้ไทยก็ไม่ควรเหมือนเดิมเราต้องกลับมาดีกว่าเดิมโดยเราใช้โอกาสนี้ในการรีเซ็ตในเรื่องของหนี้ครัวเรือนและการลงทุนใหม่ๆให้อยู่ในพื้นฐานที่เข้มแข็งนะครับเพราะเขาบอกว่าเพราะจากเดิมเนี่ยเศรษฐกิจมีความยืดหยุ่นแต่ไม่มีความทนทานนะ เพราะเราไปพึ่งภาคการท่องเที่ยวเยอะเกินไป นะแทนที่จะมี อุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจอื่นๆที่มันหลากหลายมากกว่านี้นะครับ โอเค จบนะฮะสำหรับ บทความดีๆจากนะฮะประชาชาติธุรกิจนะก็เป็นความคิดเห็นจากผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะ ดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาทนะ อะไรเนี่ย ธน พุทธอะไรสักอย่างอ่านยากเลยนามสกุล <laughs> เอาเป็นว่าชื่อดร.เศรษฐพุทธแล้วกันนะผมอ่านนามสกุลไม่ออกจริงนะเนี่ยผมตกภาษาไทยแล้วเนี่ย อ่านนามสกุลไม่ออกจริงนะ สุทธิวาทนะ พุทธอ่านยากมากเลยไปหาดูแล้วกันใน Google ว่าผมอ่านผิดอ่านถูกนะครับ โอเคนะก็ลองฟังกันไว้ประดับความรู้แล้วกันว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้นะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับก็คือ หนี้ประเทศไทยนี่คนเกือบจนมันเยอะนะสร้างหนี้กันเยอะหนี้ครัวเรือนมันก็เลยเกิดจากรัฐบาลก่อนๆนะที่เน้นให้ ประชาชนเป็นหนี้ นะครับแล้วก็ คนแก่ก็ยังเป็นหนี้ยังไม่หมดนะแล้วก็ประกอบกับภาครัฐบาลก็ ขาดการลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆมานานมากนะครับแล้วก็ เราต้องหาเขาเรียกว่าไงธุรกิจอุตสาหกรรมใหม่ๆนะแทนที่จะไปพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ก็สรุปให้ตามนี้นะฟังกันเพลินๆแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆจากผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ